สวัสดีแล้วก็สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคน มื้อนี้ก็พากันมาเก็บ ดอกบัวเด้อพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งพี่น้อง ว่าสิเก็บดอกบัวไปขาย งานโยนบัววัดหลวงพ่อโตเนาะ พรุ่งนี้เขาก็ จะโยนดอกบัวแล้วพี่น้อง เบิ่งนี่ บ่เคยเก็บไปขายอีกเทื่อ นี่เทื่อแรก เก็บไปขายโอ้พี่น้องเบิ่งเอา ดอกบัว โอ้นั่นคนเก็บ เอามาใส่น้ำกันนี่หามไปพร้อมกันเลย บัวงามเลยพี่น้อง น้ำเข้าดอกก็เลยหันนักอีก น้ำเข้าดอกมันหนักไหม ขายาวโพดมั้ยมันต้องไปแต่งอีกบ่นี่
แต่งอีก
ผมเคยขายอีกเถื่อ
แต่งอีกที
ผมเคยขายอีกเถื่อ
ออกดอกเราตัดเสมอกันแล้วก็มัด
ผมเคยขายอีกเถื่อเว้ย ผมเคยขายอีกเถื่อ
โอ้มันเคยขายกัน
โอ้
อยู่บนใส่ไป
เดี๋ยวสิ ยัง
อยู่บนใส่
เออ
เก่งกันวะ
มันกำลังเอาเข่งมา เสือละก้านไหมมันสิบ่หักวะ
บ่หักหรอก
เออ
ห้องไปแต่งอยู่
หอยเชอรี่ก็หลายๆ เก็บดอกบัวไปขายพี่น้องเอ้ย มึงเอา เปล่าเทียบ เพื่อจะ เออเขาไอ้เขาโยนดอกบัวเพื่อจะได้
ไปขายกัน ย่นย่น
ได้ผู้สาว
บางที่
บางพี่งามเนาะ
อืม
อุ้ย เก็บแล้วว่าสิพ่อเลยพี่น้องเอ้ยมันได้หลายเติบเลยเนาะ
สองตะกร้า
เออสองตะกร้าเลยไปเดี๋ยวเอาหามไป ใส่ผู้อีก ไปเอาอยู่ทางผู้นี้ น้องผู้ก็มีพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ไปเก็บหรอกน้องผู้น่ะ ว่าน้องน่ะเก็บน้องนี่สานี่ หลายสานี่ก็ได้ อันเบิ่งคือบ่บ่หลายบ่
โอ้หลายเดี๋ยวลงไปโอ้เอาหมด
ลงไปบ่หลายบ่บ่เทพ โอ้ ตอนแรกก็ว่าคือบ่หลายเนาะ
อืม
พอลงไปคักๆอย่างหลายเลย กองไว้อยู่ท้องผู้ก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ้ หลายเลย โอ้ตัวนี้มีแต่ดอกงามเลย เนาะ
ตัวนี้มีดอกตุ่มๆแต่ว่าตัวนี้มีดอกกำลังเริ่มบานเต็มดอกยังไง
มันตุ่มเลย โอ้อย่างตูมงามพี่น้อง พูดเนาะ อุ้ย เห็ดแห้งเด้อแตกเลย อืมบ่มีบ่มีประสบการณ์อยู่ เออ ไป
ไป
ตัวนั้นใส่ตะกร้านั่นเนาะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้ว
นี่พอแล้วตะกร้านี่หลายแล้วขึ้นรถเลยตะกร้านี่
ตัวนั้นเคยเกือบเตรียมตะกร้าเลย
เออ โอ้พี่น้องดอกบัวงาม นาคเด้อพี่น้องคุณเนาะ พ่อพญานาค โอ้ หามดอกบัว
ลาพัน
เต็มเข่งนี่คือกันเลยนี่แต่ดอกตุ่มๆอ่ะวางนี่ก่อน เอานี่ใส่กัน โอ้พี่น้องพูดนะ นี่เจ้าอีกเข่งหนึ่งเด้อตัวนี้ก็ โอ้ดอกบัวงามเลยพี่น้อง
เอาไหลบัววะ
ฮะ
ไหลบัว
ไหลบัวแบบนี้กินบ่ได้ตัวนี้
กินได้ไหลบัวนี่แหละไหลบัวหลวงเนี่ยเขากิน
มันต้องกินบัวแดงเด้
ไหลบัวหลวงเนี่ยเขาตำสมเห็นมั้ย
เพราะว่ามันต้องบัวแดงกับบัวขาว
บัวนี่แหละ
บัวได้กินบ่ได้เป็นน้ำ เอาพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อว่าบัวบัวหลวงนี่กินได้บ่นี่กินไร่มันได้บ่ กินกินไร่หรือว่ากินก้านได้บ่
ไหน
คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อเอา เจ๊
แงง ใส่ยังไงล่ะ
อ่า เออใส่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้อีกจังไหมเอาขึ้นมาใหม่ก่อน ขึ้นมาอีกมัดหนึ่ง ติดตั้งไกลๆก็ดี ตั้งขึ้นไกลๆเออ ไปกิน ขายดอกบัวปีหน้าพี่ฮื้อนี่บ่าวเทียก็ได้เมียแล้วนี่ เอาหอยไปนำบ่ดิขายหอยพร้อม
ขายหอย
หอยสลี
ว้าวขายหอย
ตั้งลงไปดีเด้ ลมพัดนี่ ใบปลิวเบิดซะแล้วผมว่า ไม่ได้อยู่ในรถนะ ดอกปลิวเบิดแล้วมั้งเหมือนใบดอก ดอกปลิวเบิดแล้วมั้ง ดอกสิบ่ปลิวเบิดบ่พี่เทพ
มันบ่ปิวมันหล่นมือเสีย
ฮะ
มันบ่มีดอกอยู่
เวลาลุงขับรถไหม ต้องตั้งแอบๆข้างในพุ่นเนาะ เก็บดอกบัวไปขายพี่น้องเอ้ยงานโยนบัว วัดหลวงพ่อโต โอ้ดอกงามคักพี่น้อง น้องดอกบัว ยาวไปฮอดพุ่นพี่น้องโอ้ ยาวไปฮอดพุ่นเลย
พอดีเลยว่ะเต็ม
พอดีเลย เต็มเปี้ยทั้งสองตะกร้า ฮะโอเคพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยว ผมกับ บ่าวเทียบจะเอาไปใส่รถแล้ว แล้วก็สิขายพู้นแหล้ว มื้อแลงหรือมื้อตีห้าบ่ตีสี่บ่ หรือว่ายังมื้อแลง เนาะ ใช้ขายยังไงบ่เคยขายจักเทื่อประสบการณ์พี่น้องเอ้ยเทื่อแรก โอ้ มุนนี่ปุ้ยคักหัวพี่น้องเอ้ย
ไป
เบิ่งเอา สวัสดีครับสบายดี